โหแล้วทำไงดีอะมี่โดนไปตั้งพันนึงเนี่ย
เกมเกมลองติดต่อร้านเขาไปดูไหม
มี่เขาบล็อกเราไปแล้วอะทำไงอะทีเนี้ย
เฮ้ย ออเดอร์เพียบเลย ฮ่าเยลลี่เป็ด เยลลี่ลูกโลก เยลลี่ลูกกระตา อันนี้เยลลี่แตงโม โอ้ขายดีอะไรขนาดนี้เนี่ย แต่อย่างว่าแหละสินค้ากำลังอยู่ในกระแส เราเนี่ยต้องรีบกอบโกยเยอะๆเลย อืม อืม ลงทุนซื้อมาแค่ลูกละห้าบาทเอง มาโพสต์ขายลูกตั้งห้าสิบ คนเรานี่ก็แปลกเนาะ ไม่สนใจหรอกของแท้ของปลอม แค่เราพูดว่าของแท้ก็หลงเชื่อง่ายๆแล้ว โอ้ อ๋อออเดอร์เข้าอีกแล้ว โอ้ ลูกละห้าสิบห้าสิบ อุ้ยคนนี้สั่งเยอะมากเลยอะ โอ้ย ออเดอร์เยอะขนาดนี้สงสัยต้องรับคนมาช่วยแพ็คของเพิ่มสักคนละเนี่ย อืมออเดอร์นี่ยี่สิบลูก อืม เอา อ่ะมือถือเข้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จะรับกี่ลูกดีคะ มีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ลูกตานะคะ ลูกโลก แล้วก็เยลลี่เป็ด เยลลี่แตงโมก็มีค่ะ รับทั้งหมดเลยเหรอคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ที่อยู่อะไรคะ โอเคค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อืม อืม
โอ้ยจะหาของมาขายแต่เจอแต่เยลลี่ลูกตาเต็มเลยเนี่ย อืมนี่ก็เยลลี่ลูกตาเยลลี่ลูกโลก ลูกตาลูกโลกโอ้โหโอ้โห เต็มเฟซไปหมดเลย หรือว่าเราจะลองเอามาขายดูแต่ อืม เออสั่งมาชิมดูก่อนดีกว่าเผื่อเอาของไม่ดีมาขายลูกค้าด่าตายเลย เฮ้ยนี่นี่คนนี้คนนี้โทรสั่งเลยโทรสั่งเลย อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับจะสั่งเยลลี่ลูกตาครับ
สนใจรับเยลลี่อะไรดีคะ อืม มีเยลลี่เป็ด เยลลี่แตงโม เยลลี่ลูกกระตา แล้วก็เยลลี่ลูกโลกค่ะ
โอ้มีหลายแบบเลยเหรอครับ อืมเอา รวมๆมากก็ได้ครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ทาง Facebook นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ออเดอร์เข้าอีกแล้ว ออเดอร์เพียบเลยวันนี้ ตัดยอดช่วงบ่าย รีบเอาของไปส่งดีกว่า กอบโกยแค่คนละรอบ แค่นี้ก็ได้เป็นกอบเป็นกำแล้ว ส่งของเรียบร้อย อืม รีบบล็อกเบอร์บล็อกเฟซก่อนเลย แค่นี้ก็มาเอาเรื่องเราไม่ได้ละ
เฮ้ยสงสัยเยลลี่ลูกตามาส่งแล้วแน่เลย ว้าวเยลลี่แตงโม ลูกโลก ลูกกระตาแต่มันน่ากลัวไปไหนนะเนี่ยอุ้ย มีเป็ดด้วยโอ้โหเป็ดโคตรน่ารักเลย
เอาเกมทำอะไรอ่ะ
เอ้ามี่นั่งก่อนนั่งก่อนนี่มีอะไรจะอวดนั่งเลยนั่งเลย นี่นี่เยลลี่ลูกตาเยลลี่แตงโมเยลลี่ลูกโลกลูกตั้งห้าสิบบาทอ่ะเราจะเอามาขายแต่เนี้ย ลองมากินดูก่อน สนใจจะมาเป็นลูกค้าคนแรกของเราไหมเนี่ยลูกละห้าสิบหกสิบเองเอาเปล่า
ไหนขอดูหน่อย
อ่าอ่าเอาไปดู
อันนี้มันของปลอมนี่เกม อย.ก็ไม่มีซื้อมาจากไหนเนี่ย
ก็เลื่อนดูในเฟซอ่ะเห็นเขาขายกันลูกละห้าสิบอ่ะ
โดนไปเท่าไหร่อ่ะเกม
สั่งมายี่สิบลูกอ่ะก็พันหนึ่งพอดีอ่ะ
เนี่ยไปเดินในตลาดมาลูกละสิบบาทเอง
โหแล้วทำไงดีอ่ะมี่โดนไปตั้งพันหนึ่งเนี่ย
เกมเกมลองติดต่อร้านเขาไปดูไหม
เออใช่ใช่ใช่
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียก
มี่เขาบล็อกเราไปแล้วอ่ะทำไงอะทีเนี้ย
ถ้าแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกเกมทำใจอย่างเดียวเลย ถ้าจะจับตัวยากขนาดนี้คิดว่าฟาดเคราะห์ไปเถอะเกมไม่ต้องคิดมากหรอก
โหนี่ยังไม่เริ่มธุรกิจเลยอ่ะเจ๊งซะแล้ว
สามสองหนึ่ง action
ออเดอร์เพียบเลย เยลลี่แตงโม เยลลี่ลูกกระตา เยลลี่แตงโม เยลลี่เป็ด
พี่พูดเยลลี่แตงโมซ้ำเลย
โอ้ ซ้ำเหรอเออจริงๆอันนี้เยลลี่โลกเออขอโทษขอโทษซ้ำ
ใช่ พี่บอกเยลลี่แตงโมเออใช่ครับพี่
ว่าแล้วรู้สึกเอ๊ะใช่แน่นอนอืม
แปลกๆนะ พร้อมนะครับ
เอาสติเอาสติมา สติจงมาหาข้า มาละ
สามสองหนึ่ง action
ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับ จะสั่งเยลลี่ลูกตาครับ เอ้ย เอาใหม่ดิเย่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 
ขอที สามสองหนึ่ง action
บล็อกเบอร์ขนาดนี้ทำบุญทำทานไปเถอะเกมไม่ไม่ต้องไปติดต่อแล้วล่ะ
ขออีกที
อะไรอะไม่เหมือนเลย
สามสองหนึ่ง action ลืม <laughs> ได้เบื้องหลังความสนุกเยอะเลยที่ <laughs> ดูดู